พี่ออสคนเก่งของเรานะครับ แนะนำแล้วก็พาผมมา take care อย่างดี วันนี้บรรยากาศเย็นๆสบายๆเมื่อเช้าอากาศหนาวนะครับ แต่งเต็มยศเลย อยากจะบอกถึงบรรยากาศเมื่อคืนนี้มีกิจกรรมมีงานกินเลี้ยงสังสรรค์ แม่โจ้รุ่นที่ 49 ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับ ผ่านมาถึง 30 ปี แล้วก็เขาจัดงานแบบนี้ มา 10 กว่าครั้งแล้ว ครั้งหน้า เป็นบรรยากาศของภาคอีสาน นะครับขณะที่ผมพูดอยู่ถ้าอาจจะได้ยินเสียงพี่ๆเขาได้สนทนา คุยปรึกษาหารือคุยกันอย่างมีความสุขนะครับ กับบรรยากาศเพื่อนๆ ความรักความสามัคคีนะครับ เชื่อมโยงกันมานานถึง 30 ปี เขาไม่ลืมกันเลยนะครับ แล้วก็ หลายๆท่าน เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ มีตำแหน่งนะครับ ซึ่งจะบอกว่าท่านเหล่านั้น เป็นบุคลากร ที่ มีคุณค่า ของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ ความรักความสามัคคีห่วงใย นะครับ หลายๆเรื่องก็ผมก็จะนำเสนอเป็นตอนๆไป นะครับ ก็หวังว่า มีประโยชน์บ้างอะไรบ้างก็ขอให้ติดตามชมกันนะครับ อย่างน้อยบรรยากาศที่เขาเขียวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์ ซึ่งมีสัตว์มากมายและมีกิจกรรมมากมาย นะครับ ขึ้นมาพักที่บนนี้ก็ยังมีบรรยากาศ ร่มรื่นร่มเย็น ร่มรื่นร่มเย็นนะครับ และช่วงนี้ธันวามกราก็ยังหนาวอยู่ยังหนาวมากๆนี่ขนาดแสงแดดออกมาแล้วก็ยัง เย็นสบายสบายออกหนาวๆด้วยนะครับ วันนี้ ก็ขอเชิญนะครับ มีโอกาสแวะมาเที่ยวชม แล้วก็ติดตามคลิปต่างๆ ที่รายการ Big แอ๊ด พาไปชมกับ 4 ช่องรายการอีก 4 ช่องรายการ นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ วันนี้ Big แอ๊ด พาไปชมแนะนำ
คนถามว่าก่อนหน้านั้นฉันมาจากไหน เข้าเรียนแม่โจ้ได้ไง ทำไมไม่เรียนวอคอ ไม่สอบจุฬาธรรมศาสตร์หรือว่ามช ที่เรียนมีอยู่มากพอ ทำไมไม่ไฟไม่ฝัน ก็เอาเป็นว่าเรียนที่ไหนก็ดีเหมือนกันแต่แน่ๆในปัจจุบันที่ฉันเรียนนั้นเป็นอย่างไร อาจารย์แสนดี รุ่นพี่ก็ช่าง เอาใจ รุ่นน้องหน้าตาสดใส เพื่อนมีน้ำใจไมตรี แม่โจ้ โอบเราด้วยอ้อมกอดรัก